เรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับผม มา เล่าสู่กันฟังนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือของทางประเทศไทยเรานะครับผม โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ช่วงท้าย ก็จะเป็นการวิเคราะห์โมเดลฝนโดยใส่ข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการรับเสียงได้ดีมากนะครับถือว่าดีมากเสียงดังนะครับผมเสียง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทดลองเอาไมค์ตัวเล็กเสียบดูนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับไมค์ตัวใหญ่ที่ใช้อยู่ ในการไลฟ์สด ได้ดึงเสียงฝน ที่ตกลงบนหลังคาบ้านของลุงหนวดเองนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็เสียงนก ตลอดทั้งบรรยากาศของไร่นาที่อยู่ข้างบ้านนะครับผม ช่วงนี้แถว บริเวณหมู่บ้านหรือแถวบริเวณจังหวัดนครพนม ส่วนใหญ่ ก็ปักดำถ้าเป็นการปักดำชายฝั่งของแม่น้ำโขงจะมี น้ำค่อนข้าง ทุกปีนะครับผม สำหรับ เรื่องข่าวสารการเมือง นั่นก็เป็นที่น่าจับตาในเรื่องของ เข้าทำหน้าที่ใหม่ ของ นะครับผม ที่ จะเข้าไปแก้ไขปัญหายาเสพติด และก็ปัญหาเรื่อง การปกครองนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนท้องถิ่นนะครับผม ส่วนใหญ่ ท่านภูมิธรรมก็ว่าจะแก้และก็เร่งรัดเรื่องปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับผมเนื่องจาก อาจจะถลำเข้าไปนะครับผมเสพมากเกินไปก็ แม่พี่น้อง สำหรับ ยาเสพติด ทางกระทรวง สาธารณสุขก็จะเริ่ม น่าจะมี ใช้หรือเปล่านะครับผมที่จะ ทำให้กัญชาเป็นยาเสพติด สำหรับ กัญชานั้นก็มีผลสองด้านนะครับผมถ้ามีการควบคุมที่ดีก็สามารถนำมาใช้ ในด้านการแพทย์ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าไม่ควบคุมเลยก็จะเป็นการ กระจายตัวของยาเสพติดอีกตัวหนึ่งสมควรที่จะ เป็นกำลังของชาติในหลังจากเรียนหนังสือจบแล้ว ก็จะได้ออกมาทำงานกันนะครับผม เรื่องการเมืองของทางกัมพูชานั้นก็เริ่มที่จะ บ้านเราก็เริ่มทันแล้วนะครับผม และบางส่วนก็ได้นำ ไปเยอะนะครับผมโดยเฉพาะการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เราได้ทำอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผม ส่วนทางแม่ทัพภาค 2 ท่านก็ เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องที่ ไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยว ในปราสาทตาเมืองธมตา ซึ่งจะ มาใช้ บังคับกันก็ไม่ได้นะครับผม สำหรับช่วงนี้เราก็มาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางประเทศไทยเรานะครับผม ก็มีผู้ติดตามอยู่หนึ่งท่านก็ขอเรียนว่าเป็นการ คลิปนี้เป็นการไลฟ์สดเรื่องการพยากรณ์อากาศน้อง ของประเทศไทยเราในช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม ขออนุญาตย้ายกล้องนิดหนึ่งนะครับผม กล้องเว็บแคมมาที่ จอคอมพิวเตอร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องโดย คือมีฝนอยู่ในช่วง 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ไม่มีบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับสำหรับประเทศไทย ในช่วง 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ขอไล่เรียงมาทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคใต้นะครับผมสำหรับจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ของทางภาคเหนือนั้นก็ไล่มา เริ่มตั้งแต่จังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายพะเยาน่าน อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับผมเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้แก่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับผม ซึ่งภาคใต้วันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะ ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นคือมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสำหรับทางภาคใต้ ประมาณ 60-70% ของที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียมในเวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมากันนะครับผม ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่า ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนในบริเวณจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาแพร่สุโขทัยเพชรบูรณ์สกลนครนครพนมชัยภูมิมุกดาหาร จังหวัดฝนปกคลุมบริเวณกรุงเทพมหานคร ใน เขตบางนา พระโขนง สวนหลวง ลาดกระบัง และบางขุนเทียน นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา บุรี และคาดว่าจะปกคลุมมากกว่า 1 ชั่วโมงนะครับผม นี่คือข้อมูลในช่วงเวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เราก็มาติดตามการพยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 8 กรกฎาคม ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ วันพรุ่งนี้ก็คาดการณ์ว่าประเทศไทยเรายังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน บึงกาฬ นครพนม จันทบุรี และจังหวัดตราด ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้เนื่องจากมีหย่อมความไกลนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในคืนของวันที่ 8 นี้ ดานัทเข้าสู่ด้านตะวันออกของประเทศจีนตอนกลางนะครับผม ก็ขอให้ท่านที่จะเดินทางไปในประเทศจีนตอนกลางๆ ก็ขอให้ติดตามข่าวสารไว้บ้างก็ดีนะครับผม เนื่องจากว่าพายุลูกนี้ก็นำฝนตกหนักอยู่ในบริเวณของจังหวัดของเกาะไต้หวันก่อนแล้วนะครับผม และช่วงนี้ก็พัดเข้าสู่ประเทศจีนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของประเทศไทยเราในเวลา 10 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันนะครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม อาหาร อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อุณหภูมิต่ำอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบรายภาคของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาครับผมสำหรับทางภาคกลางนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และจังหวัดราชบุรีนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 ก็แยกออกเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่ง อันดามันนะครับผม สำหรับภาคใต้ออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนบริเวณจังหวัด เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีสงขลายะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ใน 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ถึง 35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่ง มีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วข้ามฝั่งมาติดตามการพยากรณ์บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม สำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ทุกจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็คาดการณ์ฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดช่วง 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับท่านที่จะ วางแผนที่จะไปเที่ยวพ่อแม่พี่น้องอาสาฬหบูชาและก็เข้าพรรษา ของพระสงฆ์นะครับผม โดย2วัน11 วันที่ 11 กับวันที่ 10 กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ วันที่ 10 ก็อยู่ที่ 26 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียส ส่วนวันศุกร์ที่ 11 นั้นความเร็วลมอยู่ที่ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียส แล้วก็วันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม โดยภาพรวมกรุงเทพมหานครก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับผม ความเร็วลม ก็วันที่ 12 13 อยู่ที่15 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอแจ้งเตือนให้ประชาชนใน พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จันทบุรีและ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน นะครับผม อภัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม ก็เป็นการแจ้งเตือนไว้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าบางท่านที่จะไปเที่ยว กันในวันหยุดยาว ก็พอจะ เป็นที่น่าสังเกต